นะครับอันนี้ก็ เอ่อผมได้มีโอกาสจับ ตัวโน้ต แปด นะครับที่กำลังจะออกมาในเดือนเมษายนนี้ ความบาง นะครับเมื่อเปรียบเทียบน้ำหนักแล้วก็ เอ่อค่อนข้างเบานะครับความบางถามว่าบางไหมก็ เดี๋ยวมีภาพเปรียบเทียบกับพวก iPad นะครับ มีอะไรบ้างนะฮะตรงนี้เป็น ซิมนะครับ แล้วก็ เอ่อตรงนี้ไมโคร อ่าตรงนี้เป็นไมโครนะฮะด้านบน นิดนึง ตัวกล้องนะครับจะค่อนข้างจะนูนขึ้นมานิดนึง นะฮะ ส่วนด้านหน้านะครับก็ เหมือนกับ ทั่วไปนะฮะของโน้ต ปากกานะครับปุ่ม power เพิ่มลดเสียงนะครับ ตัวนี้ อะไรเอ่ยไม่รู้นะฮะ แจ็คนะครับเป็น สามจุดห้า นะฮะ ส่วนที่เปลี่ยนไปก็คือ รูสายชาร์จนะครับกลายเป็นมาตรฐานแล้ว แล้วก็ลำโพงนะฮะเป็นลำโพงคู่ด้านล่าง สังเกตว่ามือผมนะครับประมาณนี้ ใกล้ค่อนข้างจะให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับ iPad mini แต่จะว่าจะแคบกว่านิดนึงนะฮะ ยาวกว่า